คือมาครั้งแรกก็ได้รับสิ่งพิเศษ
อะไรจะขนาดนี้กับผู้ชายครับ
รู้สึกว่าเป็นที่อิจฉาของทุกคน ชนะแล้วล่ะวันนี้
อ้าวรายการ Fan Story เดี๋ยววันที่ 21 กุมภาเจอกับผมแล้วก็งาน One Love Exclusive Live ของผมนะครับ
กลับมาเจอรายการ Fan Story ในช่วงบ่ายๆของวันเสาร์ซึ่งในวันนี้เราก็มีความสนุกสนานและเรื่องราวของศิลปินและแฟนคลับมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย โดยแขกรับเชิญของเรานั้นเขามีดีกรีเป็นหนุ่มหล่อนักเรียนนอก เสียงนุ่มและกล้ามก็โตโตอีกต่างหาก ณัฐ ศักดาทรแชมป์จากเวที True Academy Fantasia ซีซั่น4นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เขามีนัดกับแฟนคลับหลายร้อยคนในงานมีตติ้ง One Love Exclusive Live บรรยากาศในงานจะมีอะไรบ้าง และเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราแฟนคลับณัฐ ศักดาทรรวมตัวกันประมาณ 300 กว่าชีวิตนะคะ เพื่อมาในงานนี้เลย One Love Exclusive Live ซึ่งเป็นคอนเสิร์ต เป็นกิจกรรม Fan Activity หนึ่งใน 1 2 3 Project ของพี่ณัฐ ศักดาทรนะคะ เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้มันมีปีละครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยรวมตัวกันนานมาก รวมตัวกันเป็นปีเลยอะค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากจะให้เห็นว่าบรรยากาศงานเนี่ยมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไป
เริ่มจากจุดแรกค่ะ จุดนี้เป็นจุดแจกบัตรนะคะ เป็นบัตรคอนเสิร์ต แล้วก็จะมีในส่วนของเสื้อ ซึ่งออกแบบโดยพี่ณัฐ ศักดาทรเอง คนที่ซื้อบัตรเนี่ยก็จะได้เสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นของที่ระลึก แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือสามารถบริจาคพวกหนังสืออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับทางโรงเรียนที่เราจะไปทำกิจกรรมในเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมcharity อีกทีหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นจุดในส่วนของตัว tattoo ค่ะ tattoo อันนี้นะคะ ขายชิ้นละ 20 บาท เงินที่ได้ก็คือสมทบทุนไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่เราจะไปทำบุญเดือนมีนาคมเช่นกันนะคะ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้เป็นจุด ถ่ายรูปค่ะ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้มันจะเป็น3มิติอะค่ะ ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเหมือนพี่นัทมาเล่นเปียโนข้างๆให้พวกเราฟังนะคะ ซึ่งเจ๋งมากเลย
เปล่าแน่ใจได้เลยพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลังเวทีนะครับ งาน One Love Exclusive Live ของผมนะครับ ซึ่งเป็นโชว์พิเศษ คนดู 300 กว่าคนเองนะครับ ก็เราอยากให้มันพิเศษจริงๆนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่กันเอง ก็จะมีความพิเศษหลายอย่างที่เตรียมไว้เลยนะครับ วันนี้ตั้งแต่ซีนเปิดเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบซีนเล่นเปียโนเอง มีแขกรับเชิญพิเศษ แล้วก็จะมีการร้องไลฟ์ซิงเกิลใหม่รักเธอคนเดียวแบบ full band ครั้งแรกด้วย แค่นั้นยังไม่หมดนะครับ ก็คือจบคอนเสิร์ตไปก็จะมีช่วง meet and greet เล็กๆน้อยๆอีกด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใกล้เวลาที่คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตามไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
ก็คุ้มจริงๆที่ รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร ถ้าฉันนี้เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไป กับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้
ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ การที่ผมได้มาเป็นศิลปินเป็นนักร้อง แล้วก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากการที่ตอนนั้นเข้าสมัคร AFC แล้วก็ได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันประจำซีซั่นนั้นในที่สุดครับทีนี้จากประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ เหมือนเราได้มีครอบครัวใหม่อ่ะครอบครัวที่เรียกว่าแฟนคลับที่เขาตามมาคอยติดตามแบบให้กำลังใจเราในทุกๆผลงานที่เรามีอะไรที่เรา เมื่อไหร่ที่เราพัฒนาตัวเองหรือมีโอกาสที่ดีขึ้นเขาก็ร่วมยินดีกับเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นคอนเซปต์ใหม่ที่ ตัวผมเองก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยได้สัมผัสอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็รู้สึกโชคดีมากครับที่ได้มีกลุ่มคนตรงเนี้ยร่วมเดินทางไปบนเส้นทางความฝันของเราด้วยกันเนี่ยครับผมต้องเรียกว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมคาดไม่ถึงจริง ๆ นะ เวลาเหมือนผมไปงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับเขาจะไม่ใช่ประเภทแบบลุมเข้ามาหาผมอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นประเภทแบบเปิดโอกาสให้คนที่เขาไม่ค่อยได้เจอเราอะได้เข้าหาเราก่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเขาก็จะยืนมองอยู่ไกลๆแล้วก็นั่งยิ้มยืนยิ้มเห็นแบบเห็นคนอื่นมาชื่นชอบเราเหมือนที่เขาชื่นชอบเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหเป็นคนที่แบบเจ๋งจริงๆเลยครับ
สวัสดีครับ เอาเสียงเสียงเสียง ด้านนี้ครับด้านนี้ ตรงกลาง ด้านขวา
จุดเริ่มต้นของการที่ได้มาเจอพี่ Nat Sakdator เนี่ยก็คือเริ่มจากสมัยตอนที่ AF4 เกิดขึ้นเลยค่ะ ตั้งแต่ออดิชั่นเลย ตอนออดิชั่นนะคะก็จะเห็นมี นักล่าฝันมาแนะนำตัว 20 คน เรารู้สึกว่าเรา สะดุด กับ V1 มาก ๆ เลย V1 Nat Sakdator จบฮาร์วาร์ดเกียรตินิยมเศรษฐศาสตร์เฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีอะไรที่ มันน่าจะต้อง เจ๋งอะมีของเจ๋งแน่นอนอะ
แล้วก็ได้มาดูตอนออดิชั่นก็คือเขาร้องเพลง แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเสียงเขาอะมันเข้ามาในใจเราอะค่ะ คือเสียงเขามันนุ่มแล้วก็ทุ้มแล้วเราชอบโทนเสียงลักษณะนี้ แล้วพอถึงคอนเสิร์ตใน week อะแต่ละ week อะค่ะเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ
มันมีอยู่ week หนึ่งอะ week ที่ร้องเพลงรักเธออะ
อ่า
คือตอนนั้นแบบตะโกนแบบสุดเสียงเลยแบบหวังว่าแบบเขาจะได้ยินนะเนาะ
ใช่ week นั้นเป็น
เออ
week ที่คือพี่นัทร้องโชว์เพลงรักเธอแล้วทุกคนใน
อืม
hall อะค่ะร้องตอบกลับเขาว่ารักนัทรักนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นโชว์ที่ประทับใจแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือแล้วนัทก็
คือ รักรักรัก
happy กับโชว์วันนั้นมากแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เราดูแล้วเรารู้สึกแบบยังตราตรึงจนถึงวันนี้ค่ะ
อืม อืม ใช่มันเหมือนแบบเราพยายามส่งพลังไปให้เขาอะค่ะแบบการที่ตะโกนไปโดยที่แบบทุกคนไม่รู้จักกันมาก่อนเนาะแล้วแบบมันพร้อมใจกันแบบพุ่งไปที่บนเวทีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Fan Story ครับ เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้อินไปกับเพลงหวานๆที่นัทเขาเอามาฝากกัน พร้อมทั้งได้เห็นความน่ารักของบรรดาแฟนคลับ ที่มาให้กำลังใจคนที่เขารัก ผมเลยอิจฉาในนัทจริงๆ ทำยังไงจะได้มีแฟนคลับแบบเขาบ้างเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับจะเป็นช่วงของ Lucky Draw แล้วนะครับเพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้ของขวัญพิเศษคือนี่เลย แหวน One Love นะครับมีเขียนว่า You are my one love และข้างในมีคำว่า ณัฐ ศักดาทร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้แหวนวงนี้ไป
คนที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยจะได้อันนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวขออัญเชิญขวดโหลศักดิ์สิทธิ์ของเราก่อนฮะเอาละครับ เลขที่ออกได้แก่ B 25ครับ โอ๊ย คือตอนที่เราจะมอบรางวัลเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่เป็นไรครับความรักมันไม่แบ่งเพศครับยุคนี้ฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็กำลังตกใจมากครับเมื่อกี้นี้ช็อกเลย เพราะว่าแบบมาครั้งแรกด้วยคอนเสิร์ตพี่นัทแต่พอพี่นัทคุกเข่าลงไปแล้วก็สวมแหวนให้นี่ก็ยิ่งตกใจใหญ่เลยครับ อะไรจะขนาดนี้กับผู้ชายครับ
เมื่อกี้ตอน Lucky Draw นะครับก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าคนที่ได้จะเป็นผู้ชายเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับที่มาติดตามเนี่ยครับจะเป็นผู้หญิงสัก 90% มั้งแต่วันนี้ก็มีผู้ชายมาเราก็ไม่ได้คิดว่า เฮ้ย <laughs> ทีนี้จะเป็นผู้ชายขึ้นมารับแหวนจากเราแต่ก็เอาละขำๆดีเลยครับผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักอีกแบบหนึ่งเลยครับแล้วหลังจากที่มอบแหวนนะครับเมื่อกี้ก็ มีโชว์พิเศษอีกอันก็คือเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอซึ่งก็เป็นเพลงที่เราสุ่มคนดู3คนเพื่อให้ผมแบบเล่นด้วยนั่นแหละเล่นด้วยเป็นบรรยากาศใกล้ชิด
เสียงให้3คนบนเวทีหน่อยครับ หากความรักเป็นกระดาษกันเธอคิดโดยไม่รู้จักกันอยากให้เธอได้พบกับฉันไปสมทบเธอมองหน้ากัน โอ้โหโดนลวนลามไปเต็มที่ขอโทษด้วยนะครับ เรามีของขวัญให้จริงๆขออัญเชิญของขวัญนะครับ ใครอยากได้หมวกครับ ยกมือก่อนได้ก่อนเลย
สุดท้ายก็คือเหมือนเราจริงเรามอบของขวัญให้กับเขาแหละครับเป็นของขวัญพิเศษก็คือเป็นเสื้อผ้าของผมนี่แหละที่ชิ้นที่ผมรักอะไรอย่างเงี้ยที่ผมผูกพันด้วยแล้วก็เอามาให้กับเขาเผื่อมันจะได้เป็นตัวแทนเราเวลาที่เหมือนไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกประทับใจมากค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาดูคอนเสิร์ตของณัฐ ศักดาทรคือมาครั้งแรกก็ได้รับสิ่งพิเศษนะคะเขาเป็นกันเองค่ะแล้วก็ entertain ดีมากค่ะ
สนุกมากค่ะแล้วก็ฟินมากด้วยค่ะรักพี่นัทคนเดียวค่ะ รู้สึกว่าเป็นที่อิจฉาของทุกคนชนะแล้วล่ะวันนี้เขาก็จะบอกเขาว่าก็พักผ่อนแล้วก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาเสมอค่ะมันเลิฟ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ผิดแต่ฉันเองที่หลงเธอ
และหลังจากโชว์ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเมื่อกี้นะครับที่เป็นซีนพิเศษกับแฟนคลับ ก็มาถึงอีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนกับคนพิเศษอีกคนก็คือเป็นน้องชายคนสนิทต้อนนั่นเองนะครับก็ต้อนนี้ก็ถือว่าต้องพูดเลยว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดในวงการเลยครับเพราะว่าเราเข้าวงการมาด้วยกันตั้งแต่ 8 ปีก่อนใน F4 แล้วก็จนปัจจุบันก็ยังย้ายมาอยู่ค่ายเดียวกันอีกอะไรเงี้ยครับยังร้องเพลงตามความฝันด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นบางทีก็อาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเอามาร่วมอยู่ด้วยในโชว์นี้อะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ต้นแบบตอบรับมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นสนุกกันบนเวทีซึ่งหลายๆคนก็คงคิดถึงซีนที่แบบผมกับต้นอยู่ด้วยกันพูดคุยกันเล่นดนตรีด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
ที่ยังมีหวัง
รู้จักพี่นัทมาจริงๆแล้วโอ้โหประมาณ7 ปีเกือบ8 ปีแล้วนะครับนานมากๆในความผูกพันที่เราเหมือนเราได้ร่วมฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเช่นแบบล่าฝันกันมาเริ่มต้นเดินทางในสายดนตรีมาด้วยกันจนถึงเวลาตอนนี้มันทำให้แบบความสนิทของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหมือนจะเข้าใจในแนวทางของแต่ละคนชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยหลังๆเราก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานเพลงกันเยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาทุกครั้งที่เราได้เห็นพี่เขาเล่นคอนเสิร์ตรู้สึกได้ทุกครั้งที่เขามีความสุขในการร้องเพลงยิ่งแฟนคลับพี่นัทเนี่ยคือแบบเรียบร้อยเรียบร้อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็สนุกไปด้วยกัน enjoy ไปด้วยกันแล้วก็พร้อมที่จะแบบเปิดรับสิ่งดีๆให้กันตลอดอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วก็มันก็เป็นความน่ารักดีครับซึ่งวันนี้ก็อาจจะมีหลายๆคนที่มาให้กำลังใจกันจนถึงตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับเหมือนย้อนระลึกความหลังอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับ
ถือว่าวันนี้นะครับที่เลือกตั้งมาเพราะว่าคือวันนี้ก็เป็นธีม One Love ใช่ไหมครับต้นก็เป็น One Love ของผม
โอ้โห
ผมพูดนัทยาจังเลย
ผมก็ถือว่าเป็นติดตามผลงานพี่เขามาตลอดเหมือนกัน ออกซิงเกิลไม่โหลดตลอดเลย โปรแชร์เข้าไปดูก่อน ล้อเล่น
ร้องได้ยังรักเธอคนเดียว
ไอจูนเข้าไปโหลดวันแรกปุ๊บปล่อยใช่ไหม
ใช่
เข้าไปโหลด search เลยรักเธอคนเดียวท่อนฮุกติดหูมาก
มา
รักเธอคนเดียวไม่เผื่อใจไว้
เฮ้ย มันแอนนันทนาบุญหลง
โอ้โห
เอาผิด
วันนี้มีความสุขมากค่ะ เป็น One Love ของพี่นัทจริงๆ บอกเลยว่าชอบมากค่ะ
ก็รักที่เป็นตัวเขาเลยค่ะ คือพี่นัทเป็นคนแบบน่ารักมากจริงใจ เวลาแบบเราก็ชอบที่เสียงเพลงของพี่เขาด้วยอะค่ะ
ความฝันพี่นัทได้ก้าวมาอีกจุดหนึ่งแล้ว ก็ยินดีแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่นัทต่อไปค่ะ
จริงชอบมานานแล้วนะคะ ชอบตั้งแต่สมัยดู AF ก็ชอบที่มีความตั้งใจ แล้วก็ผลงานที่ออกมาทุกอย่างเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานแบบเต็มความสามารถของจริงๆอะค่ะ ดีใจที่นัทประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปในหน้าที่การงานที่นัทตั้งใจแล้วก็หวังเอาไว้นะคะ
ถ้าฉันไม่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมเธอบอกคำนี้ไป กับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์ ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียวแค่คนนี้
ใกล้จะหมดเวลาของรายการเราอีกแล้วครับ ช่วงเวลาของความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน และในตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่แฟนคลับเขาจะมอบความสุขคืนให้กับหนุ่มนัทบ้าง ในช่วงทำเพื่อ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
จริงๆอาชีพของผมตรงนี้นะครับอาชีพนักร้องอาชีพศิลปินอะไรเงี้ย มันไม่มีความหมายอะไรเลยนะถ้าไม่มีคนดู ไม่มีแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วในอาชีพของผมนะครับสิ่งหนึ่งที่ ผมหวังจริงๆนะก็ หวังแค่ว่าการที่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะได้รับ ความรู้สึกดีๆกลับไปบ้างนะครับ ใครมีเรื่องท้อใจมีเรื่องเสียใจอะไรเมื่อไหร่ก็นึกถึงโมเมนต์ดีๆที่เรา แชร์ด้วยกันนะครับ อย่างน้อยก็ให้รู้สึกว่ายังไงก็ยังมีผมแล้วกันนะ ผมก็ยังมีทุกคน อยู่ด้วยกันครับ
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั้นเพียงผ่อนคลาย ตักฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาจะพลั้ง
หลังจากคอนเสิร์ตจบแล้วนะครับก็มีการเซอร์ไพรส์อีกรอบนะครับตอนแรกเราเซอร์ไพรส์คนดูไปด้วยกันมี encore แต่ว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรากลับด้วยกันมีขนมเค้กอยู่บนเวทีเพราะว่าปกติทุกปีผมจะจัดงานเหมือน fan meeting ในวันเกิดแต่ปีนี้ไม่ได้จัดแล้วก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยถือโอกาสเซอร์ไพรส์วันเกิด มีเค้กมีของขวัญพิเศษที่แบบทำให้ก็เป็นอะไรที่ประทับใจครับผม
ความพิเศษหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทางคลับของพี่ณัฐ ศักดาทรนะคะ ได้จัดหาก็คือในส่วนของขวัญวันเกิด มันได้แรงบันดาลใจหรือที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างอะคะ
ทุกปีเนี่ยเราจะทำแฟนคลับเราจะรวมตัวกันเพื่อที่จะทำของขวัญวันเกิด ปีนี้เนี่ยพี่นัทเขาขึ้นบ้านใหม่ เราเนี่ยอยากจะมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของเขา เดี๋ยวคอยดูเพราะว่าอยากให้เซอร์ไพรส์ แต่ละปีเราก็ทำเค้ก
ครับ
ต่างๆกันไป
ฮะ
ธีมของปีนี้
คือ
คืออะไร
Music Sports Health Happy Birthday
เมื่อตอนปีใหม่พี่นัทตั้ง resolution ไว้ว่าอะไรบ้าง
อ๋อว่าจะอ่านหนังสือให้ได้สัปดาห์ละเล่ม
สัปดาห์ละเล่มไหมคะ
ครับ ครับ
คือแฟนคลับผมก็จะเป็นคนที่คล้ายๆกับผมครับจะทำอะไรเนี่ยจะคิดมาอย่างดีคิดมาแบบให้มันมีความหมายอะไรสักอย่างแม้กระทั่งเค้กเขาก็ต้องมีธีมของเขาในแต่ละปีที่มันจะไม่เหมือนกันอย่างธีมปีนี้ก็เป็นรูปหนังสือซ้อนๆกันเพราะว่า New Year Resolution ของผมปีนี้ความตั้งใจก็คือแบบอยากจะอ่านหนังสือให้ได้สัปดาห์ละเล่มอะไรเงี้ยครับเพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกห่างหายกันอ่านไปมากไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ เขาก็เอาตรงนี้มาทำเป็นคอนเซปต์เค้กของปีนี้
เป็นช่วงที่ผมรอคอยมากนะ อันนี้ไม่ใช่เค้ก ไอ้เราว่าทำไมมันตัดไม่ลงวะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
นอกจากเค้กแล้วทุกปีนะคะ
น่ารัก ครับ
เราก็จะ
นี่อะไรครับเอาระเบิดมาให้ผม
ได้แล้วมี
ใหญ่เบิ่มมาก
ถัดมาก็เป็นของขวัญอีกอย่างชิ้นโตที่เหมือนเขารวมกันทำขึ้นมานะครับบนก็คือเป็นเก้าอี้ที่บนเก้าอี้ก็จะมีลายที่เป็นเหมือน คำอวยพร วันเกิดนั่นก็เป็นทดแทนความรู้สึกดีๆจากทุกคนนั่นแหละก็คือเหมือนนั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่ไรก็จะได้นึกถึงเขาอะไรเงี้ยครับได้มีกำลังใจอะไรเงี้ยครับ
ผมลองนั่งเลยได้ไหม
โอบอุ้มพี่นัทเอาไว้นะคะ อย่าลืมว่า
Oh my god
สบายไหม สบายไหม
สบายมาก
Happy Birthday ค่ะพี่นัท
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดตรงๆเลยอ่ะแบบนี่ไม่ได้พยายามจะให้สวยหรูเลยแต่ว่าต่อให้ไม่มีอะไรให้เราก็รู้สึกว่าในทุกๆวันที่เขายังอยู่กับเราที่ตามเป็นกำลังใจให้เราตามสนับสนุนผลงานเราแค่นั้นมันก็เป็นของขวัญที่แบบมันมีค่ามากแล้วครับเพราะนี่ก็ผ่านมา สำหรับผมก็เป็นปีที่8ในวงการอะไรเงี้ยการที่จะรักใครสักคนได้8ปีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเอาจริงๆคือผมอะนอกจากครอบครัวแล้วอะในชีวิตนี้ผมยังไม่เคยรักใครได้แบบยาวนานขนาดนั้นและการที่พวกเขาเหล่านี้มามอบความรักให้กับผมผมว่าเป็นอะไรที่เป็นของขวัญแล้วครับเป็นอะไรที่ผมโชคดีมากแล้วต่อให้วันนี้ไม่ได้มีของขวัญชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรเลยก็จะเป็นวันที่มีความหมายแน่นอนครับ
สิ่งที่อยากจะบอกนัทนะคะก็คือจริงๆหลายๆคนเนี่ยแฟนคลับเนี่ยค่ะก็อาจจะมีโอกาสบอกบ้างบางคนก็ไม่มีโอกาสได้บอกบ้างเราอยากจะบอกว่าอนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะสัญญาได้ว่ายังไงแต่เรามั่นใจเลยว่าในเมื่อ8ปีผ่านมาแล้วเนี่ยอนาคตเราก็บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเราก็จะยังติดตามผลงานนัทต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟนคลับแฟนเพลงหรือคนดูอยู่ห่างๆเราบอกได้เลยค่ะว่าอยากจะให้นัทเนี่ยมุ่งมั่นในสิ่งนี้ต่อไปนะคะความตั้งใจความมุ่งมั่นที่นัทมีเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าอนาคตมั่นใจค่ะนัทต้องมีผลงานเพลงแล้วก็มี ทำในสิ่งที่รักได้อีกต่อไปนานแสนนานเลย
ก็อยากจะบอกนัทอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคือเราเชื่อมั่นในตัวนัทเสมอนะคะไม่ว่านัทจะทำสิ่งใดเนี่ยคือทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้นัทแล้วก็จะก้าวเดินไปด้วยกันกับนัทนะคะไม่ว่านัทจะทำอะไรก็จะพร้อมจะสนับสนุนนัทต่อไปและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากให้นัทรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้เข้มแข็งแล้วก็มีแรงมีพลังที่จะทำผลงานเพลงออกมาต่อไปนะคะแฟนๆรอติดตามผลงานทุกอย่างอยู่ค่ะ
ของขวัญอันนี้นะคะได้ทำกับมือเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดของน้องนัทนะคะตั้งใจทำมากเลย
ก็ Happy Birthday นะคะนัทขอให้นัทมีความสุขนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานค่ะ
จากทีมโมร็อกโกค่ะที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะก็ขอให้นัทมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ได้ไปเที่ยวฟรีบ่อยๆค่ะกินอาหารอร่อยทุกมื้อนะคะ
ของขวัญวันเกิดพี่นัทวันนี้เราเตรียมสิ่งนี้มาให้ค่ะ 1 2 3
3
ก็สุดท้ายนะครับอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับทั้งคนที่ตามมา8ปีแล้วบางคนอาจจะเพิ่งตามมาได้ไม่กี่ปีเพิ่งมาตามทีหลังจากผลงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่า ผมพูดจริงๆว่าอาชีพศิลปินอาชีพนักร้องที่อยู่ตรงนี้ครับ มันคืออาชีพที่จะต้องเชื่อมต่อกับคนดูเชื่อมต่อกับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนๆทุกคนถ้าไม่มีคนเหล่านี้มันไม่มีทางที่ผมจะยืนอยู่ตรงนี้อย่างมีความหมายได้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มอบความหมายตรงนี้ให้กับผมแล้วก็มอบเป็นเรียกอะไรเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อให้ผมตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ